คือเก่าเลย
อ่า
เจ้าไม่อยากเลย
เอามาผีก็ได้
เอาง่ายๆง่ายๆกับเนี่ยระยะ
ทำไมหนูไม่ให้เสร็จ
ก็เลย
โอ้
อาจจะ
สวัสดีครับเมื่อนี้ผมสีมาฟาดแจเบิ้งนะครับ
เอาอย่างไร ฟาดเอาเดี๋ยวเบิ้งเบิ้ง
แนะนำตัวหน่อยครับไอ้แนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีครับผมอาเฉินครับ
อาเชมเนาะครับเนาะ
คือฉายาอาเฉินแอคชั่นโชว์
ขอเป็น ลูกน้องด้วยนะครับ
ได้ครับค่าสมัครสองหมื่นแปดครับ โอเคฟรีก็ได้
ไปไปหน่อย
อ่าครับลองลองลองทดสอบผมเบิ่งนะ
อ้าว อ่าทดสอบก็แบบง่ายๆครับอ่า
เดี๋ยวผมรบไปทางไหนครับ
อายุอยู่มาอยู่นี่
อยู่ทางนี้บ่ครับอ๋อทดสอบ
อ่าครับ ง่ายครับเบาๆไม่ต้องใช้แรงนะครับเบาๆ เราไม่ต้องกลัวว่ามันจะโดนเพราะผมก็โดนมาหลายรอบแล้ว
โอ้ โห
อ้าวครับเบาๆครับเนี่ยครับ
มาจากไหนครับ
เตรียมผมให้
อันนี้ท่าเบสิกที่ง่ายที่สุดนะครับง่ายที่สุดครับยกขึ้นแล้วก็ค่อยข้อมือลงครับ
โอ้
อ่าถ้าเรามีความชำนาญแล้ว คือไม่ต้องกลัวเพราะแขนเราอยู่ด้านข้างครับอ่า
อืม
สะบัดเบาๆนะครับ อ่าถ้าเราชำนาญแล้วก็
สงสัยเขา
เพิ่มน้ำหนักครับ
เพิ่มสเต็ปไปเบิ่งเลยครับเอาแบบสเต็ปเลยนะครับ
อ่าครับโอเคอ่าพอเราชำนาญแล้วเราจะท่าหนึ่ง
โอ้
ท่าสอง
โอ้โอ้
ท่าสาม ไป อ่ะลองดู โอ้ย
เดี๋ยว
เหนื่อย
ผมผมสีร่องเบิ่งบัดนี้
ลองมึง ค่อยเหนื่อยเลย
อู้ดังมวนตัวละ
หืมยัง
ยัง
ไม่
เดี๋ยวนะครับ ทั้งสีเนาะจับทั้งนี้แม่นวะครับจับทั้งนี้แม่นวะ
ครับผมครับผมยกขึ้นมา นั่นละ
เออนั่นละ
โอ้
โอ้ ย
ไอ้แค่นึงแค่นึงใกล้แล้ว
โอ้
ไปแล้วไปแล้ว
ยัดจะเบรกจะเบรกครับให้มันต่อเนื่อง
โอ้
ยกขึ้นมาแล้วต่อเนื่องเพื่อไป โอ้ย
โอ้
เป็นจังไหน
เมื่อไรหรอครับแนวนี้ครับโอ้
โอ้ต้องต้องเฮ็ดปากน้ำวู้
ฮะ
เออ
ไป
จ้า
โอ้ย
โอ้บ่เป็นหรอกครับแนวนี้
เฮ้ยเอาเอา
โอ้
ไอ้จะดึง ก้อนเจก่อนยี่ห้าก้อน
โอ้ ฟาดใส่หลังเว้ยครับ
อ่าลอง ดูเทคนิค ไปแล้วแชร์คอย ได้อยุทธหนึ่ง
ไหนบ่ครับ
ครับปึ๊บ
โอ้
เอา อีกทีหนึ่ง ยังได้กระเจ็บด้วย
ไปไหนแล้ว
เจ้าอย่าเบรกไหม
โอ้
ไป อย่าเจ้าสเบรก อย่าสเบรก
โอ้ย ล่องวะ
เอาดิ
จานไม่เดียวล่องวะ
โอ้โหบ่กล้าลงดอกมันจะเจ็บเลย
โอ้ ได้ได้แล้ววะได้แล้ววะ โอ้โห
ได้ได้หลายได้หลายแผลแล้วครับ
โอ้
อย่ามันถือ
หลายแผลแล้วครับ
เอาละที่นี่นี่เอายักแผล
โอ้ พอแล้วครับฟาดเขาโก๊กหูผมเลยเมื่อกี้นี้
เอาโอเคครับโอเคขอบคุณครับผม
โอเคครับ บ่ไหวแล้วคุณนะแผลเต็มเลยคุณนะครับ
ได้หลายเพี้ย
ฟาดฟาดเขากกหูบาทหนึ่งอยู่เลยเขาอยู่เลยครับ
มันง่ายๆเนาะคือจะอยู่ง่าย
โอ้โคตรเบิ่งง่ายๆโอ้โคตรยากเลยโอเคครับผมสวัสดีครับ